โดน ลงไปเอาเลยครับ โดนแล้ว โดนแล้ว
ใหม่ New Yaris จัดเต็มสไตล์ใหม่ทั้งภายนอกและภายใน ดีไซน์โมเดิร์นสปอร์ตรอบคัน พร้อมฟังก์ชันเพียบ สเปคแน่น ขับสนุกเต็มสมรรถนะ ช่วยเพิ่มสีสันใหม่ๆให้การขับขี่ และมั่นใจด้วยเทคโนโลยีของ TOYOTA Safety Sense กับระบบความปลอดภัยก่อนการชน และระบบการเตือนออกนอกเลน เพื่อความปลอดภัยในทุกเส้นทาง มาครบทั้งหลังคาสีดำสุดเท่ ดีไซน์ไฟหน้าไฟส่องสว่างเวลากลางวัน ตัดหมอกและไฟท้าย LED เชิญสัมผัสและทดลองขับขี่ได้ที่โชว์รูม TOYOTA ภูเก็ตมอเตอร์ สาขาสามแยกไทยหัว และช่วงนี้เขาร้อนแรงทุกโปรโมชั่นเลยครับ
ไปตามไอ้บื้นเดียวก็ไปเรียนนะ
สวยสวยสวยครับแต่ตรงนี้สวยเลยครับทุกคน เดี๋ยวคว้าไปฝั่งนี้เพราะเดี๋ยวน้ำลง เฮ้ย
แต่ว่ากี่ยายกี่ไปตรงอื่นนี่คือบ่ได้เลย
โอเค
ไปปากหงไหม
ฝากที่แป๊บ ตั้งได้เลย
กุ้งเข้ามัน
กุ้งได้เหลี่ยมตั้งคันเบ็ดตรงนี้ โอเค คือดันนะบัง ซึบผ่าน จุ๊บ ได้ครับบังเดี๋ยววันพื้นเดี๋ยวถ้าแวะ
อยู่ในนี้
ได้เลยโอเคขอบคุณครับผม สุดยอดเลยครับทุกคนครับบรรยากาศโอ้โห โคตรได้ feel เลยครับ ช่วงนี้ก็น้ำขึ้นครับ รอน้ำลงช่วงนี้น้ำก็ขึ้นก็จะใกล้เต็มแล้วนะเห็นบางบอกนะครับเดี๋ยวเราก็ดูแอปน้ำขึ้นน้ำลงอีกทีหนึ่ง ถือว่าหมายดีมากๆนะครับหมายสวยมากๆบางบอกว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นวังน้ำมันเป็นทางโค้งครับแล้วก็น้ำมันจะตรงนี้ฝั่งนี้มันจะลึกหน่อย สิ่งสำคัญคือน้ำห้ามขาดเด็ดขาด วันนี้ก็เอามา3คันเหมือนเดิม คือฝั่งนี้นี่ถ้าออกไปด้านนอกก็จะเป็นกระชังที่ผมมารอบที่แล้วนะครับอันนี้ก็ เอาบรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะครับ วันนี้มา3คัน แล้วก็ลอก3ลอกก็3ชุดด้วยกันนะครับนะ เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นกุ้งเป็นนะฮะกุ้งเป็นที่ได้มาจากร้านนาบอนเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับแล้วก็ทิ้งข้อมูลไว้ให้นะครับท่านไหนสนใจนะครับวันนี้เนี่ยนอกจากที่จะมีกุ้งเป็นแล้วเรายังมีปลาน่าจะเป็นปลาน้ำก่อยแล้วก็มีปลากระบอกอีกหนึ่งตัว ช่วงนี้แหละช่วงที่น้ำกำลังหักน้ำกำลังเปลี่ยนผมว่าน่าจะมีลุ้นนะครับนะแต่ว่าวันนี้เนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันในที่ใหม่ๆที่ไม่เคยมา บรรยากาศดีเลยแหละนะแต่ว่าถ้ามันจะดีและสมบูรณ์แบบมากๆมันจะต้องมีปลาให้เราได้ตัวแล้วได้คลิปให้กับท่านผู้ชมได้ดูนะฮะเดี๋ยววันนี้3คัน อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากนะวันนี้นอกจากที่จะมีพื้นที่สวยแบบนี้ ผมเอาเปลมาด้วยนะครับแล้วก็เอาหลังคามาด้วยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าบรรยากาศทั้งหมดเนี่ยวันนี้จะสวยงามแค่ไหนฝากทุกคนถ้าชอบบรรยากาศถ้าชอบนะคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มทำเบ็ดแล้วก็ไปตกปลากันเลยครับ เรียบร้อยครับ ตะกัว กิ๊บแล้วก็สายหน้าครับ ลองดูเหยื่อแรกกันเลย เหยื่อปลาครับที่ได้มาจากร้าน นี่ครับ เหยื่อปลาครับเหยื่อแรก ไปดูคันอื่นต่อ นั่น โอ้ไม่อยู่ครับ ไม่อยู่ครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาอยู่ในป่าโกงกาง คลองนี้เขาเรียกว่าคลองบางลา คลิปก่อนๆเนี่ยผมไปด้านหน้าก็คือจะมีกระชังเลี้ยงหอยอยู่แต่ตอนนี้เนี่ยผมไม่ได้ไปกระชังแล้วนะฮะมาชิวๆที่ป่าโกงกาง ตอนนี้บรรยากาศก็ ลงไว้3คันบรรยากาศก็ดีเลยตอนนี้นะฮะ น้ำลงช่วงนี้เนี่ยก็จะเป็นช่วง9โมงถึงราวๆสักบ่าย 2นะครับในวันนี้น้ำประมาณสัก12ค่ำมาถือว่ามาพักผ่อน อันนี้ก็ให้ทุกท่านได้เห็นบรรยากาศนะครับมากยิ่งขึ้น ตอนนี้ก็รอน้ำลงทุกท่านครับ ดูกันไปยาวๆนะครับนะ ช่วงเช้าก็ที่มาถึงก็ปลา ยังไม่ค่อยจับเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะเดี๋ยวช่วงนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับจัดไป โดนแล้วครับ โดนแล้ว โอ้ย เข้าไม้ครับทุกคน ติดไม้ครับ ติดไม้ติดไม้ โดน ลงไปเอาเลยครับ อะไรเนี่ยปลาเก๋า ว้าว สวยครับเก๋าดอกแดง สวยเลยครับ ไซส์ดีด้วย เก๋าดอกแดง ลงไปปุ๊บเอาเลยครับคามือเลย น่าจะมี ตัวอยู่ตรงนั้น ประเดิมแล้วครับ โอ้ โอ้ยังได้ครับ กระพงแดง โอ้ โอ้โหนึกว่าเงียบแล้วครับ ยังได้ครับ กระพงแดง ใสสวยใสดี โอ้โหพาติดไม้อีกดิ กุ้งเป็นนะครับ โอ้ พาเข้าไม้ครับ โอ้โห ยกชุดเลยครับ โดนแล้ว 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 โอ้ย ใส่ดีครับ สายหน้าเล็กครับ โอ้ นึกว่าปลาครับปลาหลุดไปแล้วครับ โอ้ย ดึงแรงมากครับ โอ้โห ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ขาดครับทุกคน สายหน้าเล็กเอาไม่อยู่ครับ สายหน้าเล็กเอาไม่อยู่ครับต้องเปลี่ยนใหม่ ชะล่าใจไปหน่อยครับ พลาดเลย โอ้โห โอ้ โอ้เห็ดโคนใหญ่ครับ โอ้ ใหญ่มาก กินกุ้งเป็น โอ้โห มาอีกแล้วครับ ตัวใหญ่ครับ นี่ครับ โอ้ใช้ได้เลย โอ้โหนี่ครับตัวใหญ่ครับ โอ้ โอเค กำลังจะย้ายหมายครับผม
คุณเคยโดนตั้งคำถามไหมครับ ว่าคุณทำไปเพื่ออะไร ทำไปทำไม และทำไมถึงชอบทำ แม้ว่ามันจะได้น้อยก็ตาม
ตอดครับปลาตอดครับ โดน โอ้ย ไม่อยู่ครับ ไม่อยู่ได้ยังไงครับ
โดน โอ้โหปลากระเป้าครับโอ้โหปลากระเป้าครับ โอ้ปลากระเป้าปลากระเป้า โดนแล้วครับ โดนแล้วครับโดนแล้วครับ พงแดงครับ กระพงแดงครับนี่ สวยงาม โอ้โห เอาแล้วเอาแล้ว มาแล้วครับ นับแต้มครับตรงนี้ ลูกปลาครับ ปลากินครับ เหยื่อปลาครับเหยื่อปลา เดี๋ยว ยังอยู่ไหมเนี่ย ยังอยู่ครับน่าจะยังอยู่ครับ โอ้ย น่าจะปลาเก๋าครับ อยู่ครับมาแล้วครับ เรียบร้อยครับปลาเก๋าครับโอ้โหเหยื่อปลาครับ ว้าวดอกดำครับ ว้าวใจดี นี่ครับเหยื่อปลา คือปลาอะไรไม่รู้แหละแต่ว่าได้เหยื่อเป็นมา นี่ครับ ดอกดำครับ โอ้ โอ้ย แรงดีครับแรงดี แรงดีครับ ว้าว สวย ได้เวลาเดินทางกลับครับทุกคน ได้เวลากลับแล้ว เก็บของให้เรียบร้อย ขยะ เก็บทิ้งด้วย เอามาแล้วเอากลับด้วย ใครเคยตกปลากับผมจะรู้ว่าผมจะทิ้งขยะเสมอ ตอนนี้ก็ บางอีบรออยู่ด้านโน้นละ ผลงานวันนี้ครับ ผลงานรวม เก๋า2ตัว เห็ดโคนใหญ่ตัวหนึ่งแล้วก็กระพงแดง2ตัว แล้วก็ ข้างปานตัวหนึ่งนะครับ วันนี้กว่าจะรู้หมายว่าปลากินตรงไหนเนี่ยใช้เวลาพอสมควรดังนั้นเดี๋ยวรอบหน้ามาแล้วก็มาหมายที่ปลากินเลยดีกว่า รอบนี้ขออนุญาตกลับก่อนตอนนี้บ่าย 2นะครับเหยื่อหมดแล้วนะฮะขออนุญาตกลับก่อนครับทริปหน้าสุภาพาไปไหนฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามมานะครับ หมายนี้ต้องมาซ้ำอย่างแน่นอนเดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ย่า
ได้
อ๋อเลี้ยงดีจริงวะ
วันนี้เจ๊เรือมาเนี่ย
อ๋อได้ยินเสียงเลยมะ
ไปเอา
คอยเลย
เอาไปเอา
โอ้กินกุ้งเลย
บัตรอะไรตัว มันได้ดีลากว่าเนี่ยคนยังอ่ะมันคืนก่อน
<laughs>
พอคนไปมันจับอะไรเอาไว้นู่นไป
เขิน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 
บอกบัตรคนเลวนะ
อ้วนดีจังวะฮะกินดีเว้ย
ไปผมไม่รู้ได้พัดมันหูรัง